หน้าร้อนแล้วพัดลมก็เสียประจำใช่ไหมหลายคนก็บอกว่า พัดลมเสียหน้าร้อนทำไงเนี่ยหมุนอืดไม่ค่อยหมุนต้องช่วยมือหมุนแบบนี้ถึงจะหมุน นะมันก็เกิดจากอะไรเสียเนี่ย ไม่หมุนต้อง speed หนึ่งอืด speed สอง ก็อืด speed สามก็อืดอืดโอ้โหกว่าจะหมุนได้ นะสงสัยตัวคาปาเสียมาดูกันจะได้ซ่อมกันได้ ถอดมาแล้วคาปาซิเตอร์ไม่เจอตรงนี้มันไปอยู่ไหนกันละเนี่ย เอ๊ะไปอยู่สงสัยจะอยู่ข้างล่างตะละมั้ง อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างล่างต่อ ตัวที่เราต้องการ อยู่นี่เองนี่ไงตัวนี้ที่เราต้องการเจ้าตัวนี้นี่ว่ามันเสียเราจะเปลี่ยนตัวใหม่ใส่แล้วก็จะมาดูว่ามันจะหมุนแรงขึ้นไหมนี่เจ้าตัวนี้ที่เราต้องการปกติมันจะอยู่ตรงนู้น แต่อันนี้มันมาอยู่ตรงนี้เราต้องตามหาตัวนี้ให้เจอแล้วเปลี่ยนเรามาลองดูกัน นี่ได้มาแล้วครับเจ้าตัวนี้นี่ นะค่า หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดเท่ากัน เจ้าตัวนี้ก็ หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน นะโอเคเราจะมาเปลี่ยนเจ้าตัวนี้ออกแล้วใช้ตัวนี้แทน ง่ายๆเลยตัดสายออกเลยแล้วก็ใช้พระเทปพันก็ได้นะง่ายๆ หลังจากเปลี่ยนเจ้าตัวนี้แล้วเรามาดูกันว่า จะใช้ได้ไหมอ่ะกด speed หนึ่ง อ่าโอเคเห็นไหม speed หนึ่ง speed สอง speed สาม อ่าโอเคแล้ว อ้าวใช้ได้แล้วคืนนี้ได้นอนแล้ว นะเจ้าของเครื่อง อ่าโอเคเสร็จแล้วมารับกลับได้